พูดถึงความมั่นใจหน่อยครับ ทีมเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ก็สุดท้ายเราก็ต้องเล่นรัดกุมในทุกๆแมตช์อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือน แล้วก็มันเป็นเกมไม่ง่ายนะครับทั้งในบ้านนอกบ้านนะครับ มันเกมแชมเปี้ยนลีกมันเกมที่มันสนุกอยู่แล้วครับผม
ศรีสะเกษเขาก็ต้องการแต้มเพื่อต้องการมีลุ้นได้เหมือนกันตรงนี้นะมองยังไงบ้างครับ
ก็เราก็เต็มที่ของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ เราก็พยายามเล่นของเราให้ได้ก่อนนะครับ เราสิ่งสำคัญที่สุดเราก็พยายามเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเรานะครับ เราก็พยายามทุ่มเทให้มากที่สุด แล้วก็จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับ
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เราก็มีความพร้อมครับในการซ้อม เราก็ดูผู้เล่นหลายๆคน ความสมบูรณ์ผู้เล่นหลายๆคนที่จากแมตช์ที่แล้วด้วย แล้วก็ก็ดูว่าเขามีความพร้อมแค่ไหน แล้วดูแท็กติกเราจะไปเล่นกับเขายังไงครับ ยังไงก็ ก็เป็นเกมที่สนุกแน่นอนในวันเสาร์นี้
เชื่อว่าทุกอย่างจะลงมาที่เราใช่ไหมครับกับผลการแข่งขันในวันเสาร์นี้
ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ เราก็ต้องเล่นในสถานการณ์ของเราให้ได้นะครับ ในสถานการณ์ที่มัน บีบบังคับที่มันจำเป็นต้องเอา มันก็ต้องเอานะครับ มันก็ไม่มีอะไรง่ายนะครับ การที่เราจะให้มันง่ายเราก็ต้องทำงานหนัก ครับผม ทำงานให้มากที่สุดครับ
เชิญชวนแฟนบอลหนะครับ
ก็
สุดท้ายแล้ว
ยังไงก็ฝาก แมตช์สุดท้ายนะครับ ในบ้านในรอบแชมเปี้ยนลีกเนี่ย นะครับ ก็หวังว่า จากที่เรา พลังสีฟ้าโลมาสีฟ้าที่มันไม่ยังไม่เต็มสักที ก็อยากให้แมตช์นี้มันเต็มนะครับ อยากให้มากันเยอะๆครับผม
ครับพูดถึงบรรยากาศทีมเราแล้วหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างบรรยากาศทีมเรา
ก็ ถือว่ามีสีสันขึ้นครับ ตั้งแต่ วันนั้นก็ผิดหวังไปหนึ่งแมตช์แล้วก็กลับมาชนะก็ ทีมมีเสียงหัวเราะมีสีสันขึ้นครับ
พูดถึงความมั่นใจของตัวเราเลยครับกับเกมเจอกับศรีสะเกษมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ก็มั่นใจมั่นใจทุกแมตช์อยู่แล้วครับ เพราะว่า
ลึกๆกดดันไหมครับ
ก็ก็มีกดดันครับกดดัน ลึกๆก็กดดันแหละ <laughs> กดดันทุกแมตช์ <laughs> แต่ก็มั่นใจในตัวเองครับ เพราะว่า กองเชียร์เขาก็ให้ความมั่นใจผมเหมือนกันครับ
เป้าหมายเกมวันเสาร์นี้มองไงบ้างครับ
มอง ชนะอย่างเดียวครับ แล้วก็ไม่เสียประตูครับผม
เชื่อไหมครับว่าเราจะสามารถคว้าอันดับหนึ่งได้ในลีก
เชื่อครับผม
สุดท้ายครับ
ทำได้แน่นอนครับ
ฝากถึงแฟนบอลนะครับเชิญชวนแฟนบอลหน่อย
ก็ฝากถึงแฟนบอลเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ แมตช์นี้เราจะเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ครับผม